คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นบนสูตรที่2นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้ <coughs> เข้าตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 63 ครับสถิติเข้าต่อเนื่องครับจาก 44 งวดเป็น 45 งวดครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขนะครับ เป็น 45 งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 1 งวดนะครับ โดยในส่วนของสถิตินะครับ เข้าตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 63 ใช่ไหมเรามาดูกันก่อน 1 กุมภาพันธ์ 63 ครับ ที่ออก 589 227 2 ตัวล่างออก 06 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ซึ่งคูณด้วย 3 ครับ บวกด้วยหลักร้อย ร้อยหน้าครั้งที่ 1 ครับ 10 หน้าครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วยร้อยหลังนะครับร้อยหลังครั้งที่ 1 ซึ่งคูณด้วย 3 ครับ แล้วก็บวกด้วย 10 หลังครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่ 2 ซึ่งคูณด้วย 3 ครับ บวกรวมกันนะครับ 2 บวกด้วย 7 3 21 ก็คือบวกด้วย 1 บวกด้วย 2 บวกด้วย 5 บวกด้วย 9 3 27 บวกด้วย 7 บวกด้วย 2 บวกด้วย 3 3 9 บวกด้วย 9 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 28 อันนี้ปี 63 นะครับ อย่าลืมนะ 28 ครับ 28 บวก 1 เป็น 29 ใส่ 9 ครับ 9 บวก 7 คงที่ 9 บวก 7 เป็น 16 ครับ ใส่ 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 ครับ ใส่ 7 7 บวก 6 คงที่ครับ เป็น 13 ใส่ 3 ได้ 9 6 7 3 ครับ 9 6 7 3 นะครับ เรามาดูนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตนะครับย่นย่อให้มันสั้นลงนะครับ แค่เห็นแสดงสถิติเฉยว่าสถิติมันเดินยาวมากนะครับย่นย่อสวยมากนะครับ เรามาดูสถิตินะครับ มันจะมีสะดุดอยู่หนึ่งงวดนะครับ รู้สึกงวดของ 30 ธันวาคม 64 นะครับ แต่ว่าเราไม่เพิ่มตัวเลขใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาดูนะครับ เริ่มแสดงให้เห็นตั้งแต่ 16 ตุลาคม 64 แล้วกันนะครับ เออเอานี้แล้วกัน อ่ะ 1 สิงหา นี่แล้วกันครับ 10 ตั้งแต่ต้นหัวกระดาษแล้วกันนะครับ 046 750 2 ตัวล่าง 23 ครับ <coughs> เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีมีอุบัติเหตุนิดนึง <laughs> มีอาการเล็กน้อย เกี่ยวกับเสียงนะฮะ 5 บวกด้วย 0 คูณ 3 บวกด้วย 0 นะครับ บวกด้วย 4 บวกด้วย 2 นะครับ บวกด้วย 1 คูณ 3 บวกด้วย 3 ครับ บวกด้วย 6 ครับ บวกด้วย 3 3 9 บวกด้วย 9 ครับ นะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 5 บวกด้วย 0 บวกด้วย 4 บวกด้วย 2 บวกด้วย 1 1 คูณ 3 1 คูณ 3 บวกด้วย 3 ครับ บวกด้วย 6 ครับ บวกด้วย 3 3 9 บวกด้วย 9 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย 29อะครับ 29 29 บวก 1 คงที่ครับ เป็น 30 ใส่ 0 ครับ 0 บวก 7 ได้ 7 ครับ 7 บวกด้วย 1 คงที่เป็น 8 ครับ 8 บวกด้วย 6 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 ได้ 0784 ครับ 0784 ครับ 16 กันยายน 64 ครับ ออก 114475 2 ตัวล่าง 679 ครับ เลขนี่ครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ อ๋อ เลข 4 ด้วยเข้ามาในหลักร้อยนะครับ วิ่งเข้ามา ต่อมาครับ 1 กันยายน 64 ครับ 1 กันยายน 64 นะครับ คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้ 2906 ครับ 2906 นะ 2906 ครับ เรามาดู 16 กันยายน 64 สิครับ ออก 070 935 2 ตัวล่าง 90 ครับ 90 เลข 9 ครับ เด่นเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 ครับ 070 935 2 ตัวล่าง 90 ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 1895 ครับ 1895 นะ 1895 ครับ 1 ตุลาคม 64 ออก 578 171 นี่ครับ เลข 1 เข้ามาหลักร้อย หลักหน่วย รางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 ครับ 578 171 2 ตัวล่าง 83 นะครับ คำนวณในส่วนของเลขเด่นได้อะไรเอ่ย เรามาดู 967 17 96 9673 ครับ 9673 เรามาดูซิ 16 ตุลาคม 64 ออก 386 372 2 ตัวล่าง 38 นะครับ เลข 3 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 นะครับ 16 ตุลาคม 64 เรามาดูนะครับ คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้ 6340 ครับ 6340 นะ เรามาดูกันครับ 6340 1 พฤศจิกายน 64 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 ครับ ออก 045 03 00 2 ตัวล่างออก 95 ครับ เลข 0 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 3 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เข้ามา 2 ตำแหน่งเลยนะครับ 1 พฤศจิกายน 64 ล่ะ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณในส่วนของเลขเด่นบนได้ 9673 ครับ 9673 นะ เรามาดูครับ 1 พฤศจิกายน 64 ออก 032 761 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 6 มาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 ครับ ออก 032 761 2 ตัวล่าง 57 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณในส่วนของเด่นบนได้ 4128 ครับ 4128 4128 นะครับ เลข 2 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เข้ามาหัวท้ายนะครับ 1 ธันวาคม 64 นะครับ 1 ธันวาคม 64 คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้ 3017 ครับ 3017 3017 ครับ เรามาดูนะครับ 16 ธันวาคม 64 ออก 639 235 2 ตัวล่าง 83 เลข 3 ครับ เข้านี่ เลข 3 ตัวนี้ เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 64 ครับ คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้ 2906 ครับ 2906 นะครับ 30 ธันวาคม 64 ออกอะไร ออก 819 068 2 ตัวล่าง 36 นะครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เข้ามา 2 ตำแหน่งเลยครับ 30 ธันวาคม 64 ครับ คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้ 6340 ใช่ปะ รู้สึกจะหลุดไปในงวดนี้นะครับ แต่ว่าเราดูสูตรระยะยาวนะครับ ไว้ใช้ในการเทียบนะครับ 17 มกราคม 65 ครับ ออก 880 159 2 ตัวล่างออก 92 นะครับ คำนวณต่อครับ เรามาดู คำนวณในส่วนของ สักครู่นะครับ คำนวณส่วนของเด่นบนออกมาได้ 3017 ครับ 3017 นะครับ เรามาดูนะครับ 1 กุมภาพันธ์ครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 994 308 2 ตัวล่างออก 30 นะครับ เลข 3 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 944 308 2 ตัวล่าง 30 นะครับ 0 บวกด้วย 8 3 24 บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 9 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 3 15 บวกด้วย 5 บวกด้วย 0 ครับ บวกด้วย 4 3 12 บวกด้วย 2 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 24 24 บวก 1 คงที่ครับ เป็น 25 ใส่ 5 ครับ 5 บวก 7 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 ครับ 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 ใส่ 3 ครับ 3 บวก 6 คงที่เป็น 9 ครับ ได้ 5239 ครับ 5239 นะครับ เรามาดูนะครับ 17 กุมภาพันธ์ครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 098 098 597 2 ตัวล่างออก 57 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 5 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 9 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 เข้ามา 2 ตำแหน่งเห็นไหมครับ เดี๋ยวนำมาเทียบรวมภาพรวมกันนะครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 098 597 2 ตัวล่าง 57 ครับ เรามาดู 9 บวกด้วย 7 3 21 บวก 1 บวกด้วย 6 บวกด้วย 4 บวกด้วย 8 8 8 2 16 8 3 24 บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 1 ครับ บวกด้วย 5 3 15 บวกด้วย 5 บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ทวนผมด้วยนะครับ ตัวเลขอะ ได้ 30 ไหม 30 30 สักครู่ครับ 30 บวก 1 คงที่ครับ เป็น 31 ใส่ 1 ครับ 1 บวก 7 คงที่เป็น 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 ครับ 9 บวก 6 คงที่ครับ 9 บวก 6 เป็น 15 ครับ ใส่ 5 ครับ โอเคนะ นี่เป็นสูตรของเด่นบนครับ เด่นบนสูตรที่2นะครับ เข้าตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ปี 63 นะครับสถิติ 45 งวดมีสะดุดแค่เพียงเล็กน้อยแค่ 1 งวดเท่านั้นนะครับ ใช้เทียบภาพรวมได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ลง Facebook แชร์ลงในไลน์ท่านเองได้นะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ